จ้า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 เสียงจ้าแจ้วแวหวานน้ำตาลหยดย้อยมื้อนี้เจ้าว่าซุ่มเจ้าว่าข่อยสิเฮ็ดหยังข่อยสิพาเฮ็ดกับข้าว <laughs> เฮ็ดกับข้าวที่บอกเลยนะว่ากับข้าวเนี่ยคิดอยากจะทานไม่เคยทำนะคะ ครั้งแรกของชีวิต ค่อยตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ปลาอบซอสจักซอสหยังล่ะแล้วแต่ข่อยสิเฮ็ด <laughs> โอเค ไป อันดับแรก กระเทียม นี่จ้ะประมาณนี้ก็จะมีปลา อันดับแรกก็สิมีปลาใส่ละบัดนี้ <laughs> ก็จะเอาไปอบนะข่อยคิดอยากกินนี่ปลานี่นะแม่อืมจักปลาอิหยังดอก ปลาทวกปลาเทียกอิหยังกับบ่ฮู้นี่ข่อยสิเอามาเลี้ยงว่าจังซี่ข่อยคิดอยากกิน แต่ค่อยไม่เคยทำนะคะ เอออาหารคริสต์มงคริสต์มาสค่อยก็ไม่เคยทำแต่ค่อยคิดอยากกินแบบนี้ ค่อยสิทำแบบสไตล์ค่อย ปลาโอบจากอบหยังล่ะเบิ่งเอาเด้อคุณเจ้าเอ้ยมันสิเป็นบ่ เบิ่งเด้อขั้นตอนแรก <laughs> มันสิเป็นบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอานี่ไปก่อน ทำไงล่ะทีเนี้ยทำไงต่อไป <laughs> อันนี้ไปก่อน โอ้ นี่มันต้องมีนี่ ค่อยสีผสมภาษี นี่ขาดไม่ได้ ใส่ล่ะ ถั่วยุซ้าย อืม อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้จะเป็นครีมเหมือนกับโยเกิร์ตนี่แหละ โยเกิร์ตบริสุทธิ์ธรรมชาติยังประมาณนี้จ้ะข่อยสิใส่ลงไปเด้อ ข่อยคิดอยากกินอู้ข่อยคือสั่นเนาะ <laughs> ข่อยคือสั่นสั่นมือมือนี่ ข่อยคิด เออ <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวผู้ไทยกับปิ่นยังสี่เดี๋ยวมึงเด้อข่อยสีซิมมึงกัน อีหลี โยเกิร์ต โยเกิร์ตจืดแซ่บนัวบ่จืดเด้อแซ่บ ก็จะเอาโยเกิร์ตใส่ลงไป ก็จะผสมโยเกิร์ตกับนมเด้อ นี่สไตล์ค่อยสูตรค่อย โยเกิร์ตแบบนี้ค่อยทานอร่อยนะค่อยชอบทาน สไตล์ค่อยเนี่ยใส่ลงไป คุณชายบอกว่าให้ทำให้ ให้ใส่ให้หมด ค่อยก็ไม่รู้ล่ะ ค่อยสิใส่เมิดบ่ ค่อยก็บ่ฮู้แต่ค่อยว่าอร่อย อืมแซ่บ เขาทำกับข้าว ข่อยเอามากิน อืมอร่อยเนาะแซ่บอีหลีอร่อยด้วย กินแล้วก็อยากกิน แซ่บ ทีนี้เจ๊จังได้ละบัด <laughs> ก็จะปรุง เขาเฮ็ดแบบอ่าสูตรอ่า แถวโซนแล้วแต่ค่อยสิใส่คุณนัวลงไป <laughs> สูตรข่อยนี่ล่ะ เฮ็ดไปแล้วก็ใส่พริก นิดหน่อย อืม เบิ่งเด้อขอยสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> นี่ใส่ลงไปจากพริกอีหยังดอกมีพริกหวานพริกอะไรผสมเข้าไป ที่เขาว่าพริกเขานี่แหละ อืม สิเฮ็ดจังไดบัดอืม ข่อยอีหมัวอีซี่ อืม ข่อยสิเฮ็ดใส่ butter oil ลงไปให้มันแซ่บๆ <laughs> ใส่ลงไป ใส่รูด เฮ็ดจังไดบัดนี้ ใส่นมลงไปหน่อยนึง นิดเดียวก็พอหรือจะใส่เยอะก็ได้ แล้วก็ โคลนให้เข้ากันแบบนี้ เขาว่าคลุกเข้าให้เข้ากัน อืม โอ้ยใส่คุณนัวลงไปหนึ่งช้อนชามันก็นัวละจ้าเบิ่งเอาบัดนี้ คนแบบนี้เลย ค่อยจะคนแบบนี้ โอ้ยเนาะ คือบอทันคือบอถนัดคือจังเฮ็ดตับมะฮุงเลย <laughs> นี่อืมอร่อยอ่ะอืมแต่ก็อร่อยแล้วนะรสชาติ เพราะเราจะทานกับปลา นี่ก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันโอ้ยถ้วยกันไหล นี่จ้ะคนทุกอย่าง แบบนี้ อืม อืม ก็ไม่รู้ ก็จะใส่มะนาวลงไป ความชอบส่วนบุคคลเออ <laughs> ค่อยเป็นอีหยังค่อยเป็นซุกลวกซิกเรียกได้มั้ยนี่ อืม อืมใส่มะนาวลงไปนัวเลยบัดนี้ <laughs> อืม อู้แซ่บแต่อันนี้ ปลาก็จะใส่พริกลงไปมันจะได้นัว อีมัวอีซี่กับข่อยนี่แหละ <laughs> เฮ้ยแต่มันอร่อยนะเนี่ยชิมดูแล้วแซ่บ เนี่ยเวลาคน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 เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแล้ว เนี่ย ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็จะขาดไม่ได้เนี่ย ใส่ละบะนี่เอ้า เฮ็ดจังสี่แล้วมันจ้ะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมเอาโรยหน้าก็ได้ หรือว่าจะใส่เดี๋ยวจะแบ่งโรยหน้าไว้นิดหน่อยแล้วก็จะผสมกับอ่า โรยหน้านิดหนึ่งแล้วก็ จะใส่ลงไปในซอสนี่เลยจ้ะโอ้ยคือสั่น ค่อยคือเป็นสั่นๆไม่รู้วันเนี้ย อืม จ้ะประมาณนี้ นี่คือสูตรของค่อย <laughs> คลิปกับสียาวจักหน่อยเด้อจ้ะ มือใหม่นะคะนี่หัดทำ แต่น่าจะอร่อยนะ เฮ็ดอีหยังก็คือแซ่บอยู่นี่จ้ะ ใส่ลงไปนี่ผักชีกับต้นหอมใส่เข้าไปโลด เอาไว้โรยหน้าต่างหากนี่จ้ะใส่ลงไป อู้ ก็แซ่บเวลาใส่มะนาวเนี่ยมันอร่อยนะ อืมนี่ใส่มะนาวลงไปนี่มันแซ่บจ้ะ เห็นไหมจ้ะแล้วก็คน โอ้ยกระเด็นกระดอน <laughs> นี่จ้ะคน ค่อยมีความรู้สึกค่อย ใส่นมลงไปอีกนิดหนึ่ง ให้มันไม่อยากให้มันเสียบมากเอ้ยไม่อยากให้มันเหนียวมาก คนแบบนี้คือตะเสียบแต่ละพี่น้อง อืม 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 แล้วก็ อันนี้กระเทียม ใส่ละบะนี่ เออคือบักคักแต่มันละเอียดโพดเนาะ เออเอาตรงนี้ ก็จะใส่กระเทียมลงไป เอามันคือบ่เป็น อู้ เป็นจังสีของชีวิต ไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่างนี้ โอ้มันบ่คักก็คือข่อยหั่นเอาเลยจังสี่น่ะข่อยบ่มักบ่มัก เนี่ย แบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ย แล้วก็เอาโอ้ข่อยคือ ปึกแท้จ้ะ นี่ล่ะจ้าข่อยบ่เคยเฮ็ด อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> แต่ความอยากเฮ็ด อู้ใส่กระเทียมลงไปมันจะได้หอมหอม บ่แซ่บให้มันหูไป เออ ใส่เพื่อความหอมนิดหน่อย อีโมอีซี่กับคอยนี่ล่ะ คนเข้าไปอู้หอมมาก หอม ประมาณนี้นะคะ เอาไปอบนิดหน่อยก็กินได้แล้วเนี่ย ชิมเบิ่งก็ชิมเบิ่ง อือหือ ค่อยเนี่ย ให้รสชาติเค็มๆนิดหน่อยใส่ลงไปหลายๆลูกมันจะเค็ม อืมอืมอืม มันเหนียวมากแล้วค่อยไม่ค่อยชอบค่อยอยากให้มันเป็นน้ำหนัก จ้ะใส่ลงไป เข้มตืมหนาตืมหลังนี่ได้แล้ว โอเคมาแบบนี้เสร็จแล้วค่ะได้แล้ว แล้วก็เอาปลามานี่ เอาปลามาจังซี่ เอาครีมราดปลาลงไป ราดปลาลงไป นี่แสบหลายละบัดนี้ มึงเอาบ่แสบให้มันหูไป ใส่ให้มันทั่วเลยจ้ะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อย ให้มันท่วมปลาไปเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปอบ ประมาณนี้ <laughs> อีโมอีซีกับข่อยนี่แหละ <laughs> อู้ก็จะเสียบแต่ละมันนี่ นี่ประมาณนี้ ไม่เสร็จนะคะ กะสีย่าวแน่จังหน่อยเด้อจ้าพี่น้องคลิปนะ เพราะว่ามือใหม่ <laughs> อ่า อืม อืมอร่อย แล้วก็เราจะเอาชีส ใส่ลงไป โอ้ยเนาะ อีโมอีซี เอาชีสหั่นเอาชีส ขูดลงไป ขูดลงไปค่ะ นี่ชีสขูดลงไป ใส่ชีสลงไปค่ะมันจะได้หอมหอม นัวนัว อืม ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะชีส ขูดลงไป ขูดลงไปให้มันหลายๆลูก กินให้มันอิ่มๆเลยมื้อนี้ อืม โอ้ยชีสกระโดนกระดิ่น <laughs> ข่อยคือม่วนแต่เทศกับข้าวทั้งมวลเด้อจ้ะค่อยทำกับข้าวทั้งมวลทั้งงาน <laughs> ใส่มันลงไปรสชีสนี่ใส่มันหลายๆ <laughs> อีมัวอีซี่ <laughs> นี่จ้ะใส่ลงไปกระเด็นกระโดน <laughs> อร่อยเสื้อข่อยโลดเฮ็ดแล้วต้องอร่อยแน่นอน เมนูนี้ตั้งชื่อว่า ปลาอบ ซอส <laughs> ซอสหยังบุ ปลาอบซอส ง่ายๆนี่แหละจักซอสหยังล่ะ สิว่าหมักนาวกะบ่มันหลายอย่างผสมกันโพด นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปหลายๆโลชีสนี่มันยังแซ่บมันยังนัว <laughs> นี่ มานี่ค่ะอย่าใส่เยอะ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว ได้แล้วค่ะเมนูนี้เดี๋ยว เช็ดก่อนแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบ นี่ นี่ ได้แบบนี้ <laughs> อีมัวอีซีกับข่อยจ้ะ ได้แบบนี้เอาไปเข้าตู้อบกันจ้า เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาสุก ว่าจะเป็นยังไง